สวัสดีครับ กับผมนายณัฐวัฒน์ บัวคำภู ผู้อำนวยการโรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม การดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม ตระหนักในการนำนโยบายและจุดเน้น ไปขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล หนึ่งในนโยบายและจุดเน้นที่โรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม ได้มีการขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ก็คือการพัฒนาทักษะของคุณครู ให้มีความรู้และทักษะในด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในการสร้างบทเรียนออนไลน์ โดยใช้ Google Site Google Classroom และ Google Form ในการจัดทำบทเรียนออนไลน์ ในการปรับกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ก็ขออนุญาตนำเสนอบทเรียนสำเร็จรูปของคุณครูที่ได้จัดทำขึ้นมาครับ ช่องทางในการเข้าเรียนบทเรียนออนไลน์ของคุณครู ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม เข้าไปที่เมนูห้องเรียนออนไลน์นะครับ ก็จะมีห้องเรียนของคุณครูในแต่ละท่านนะครับ ที่ได้จัดทำบทเรียนออนไลน์ขึ้น ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างห้องเรียนของคุณครูอนงนะครับ ท่านได้สอนในรายวิชาในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับ ในนั้นนะครับท่านก็จะมีเนื้อหานะครับในรายวิชาที่ท่านสอนนะครับ ตอนนี้ท่านสอนอยู่ในระดับ 3 4 ระดับชั้นนะครับ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างวิทยาศาสตร์พื้นฐานม 3 ม 2 นะครับ วิทยาศาสตร์ 3 ในระดับชั้นม 2 นะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องของร่างกายมนุษย์นะครับ ร่างกายมนุษย์นะครับ ก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ก็เข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนเลยนะครับ ในนั้นก็จะมีข้อมูลให้นักเรียนได้กรอกนะครับ ชื่อชั้นนะครับ แล้วก็เข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับทำแล้วนะครับพบก็จะมีคะแนนรับทราบผลคะแนนในการทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ เมื่อทำแล้วนะครับ ก็เข้าไปสู่บทเรียนออนไลน์เลยนะครับ เข้าไปศึกษาบทเรียน ซึ่งคุณครูนะครับก็ได้มีสื่อนะครับก็คือลิงก์ในการเรียนออนไลน์ให้กับลูกนักเรียนนะครับ เข้าไปหลังจากเรียนแล้วนะครับ ก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ให้กับลูกๆนักเรียนได้วัดผลพัฒนาการที่เขาได้เรียนรู้จากบทเรียนของคุณครูแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับห้องเรียนคุณครูที่2ของคุณครูสิริยากรนะครับ ท่านสอนใน กลุ่มสาระการเรียนรู้ฟิสิกส์วิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ท่านสอนในรายวิชาฟิสิกส์นะครับ ก็ไปที่ ฟิสิกส์ 4 นะครับ เรื่องของการเคลื่อนที่และแรง ท่านก็จะมี ความรู้นะครับให้กับลูกนักเรียนได้เรียนรู้นะครับได้ศึกษานะครับในส่วนนี้นะครับ กระดานล่างก็จะมีนะครับมีใบความรู้มีใบงาน มีแบบทดสอบเหมือนกันนะครับกับห้องเรียนของคุณครูอนงนะครับ ในที่นี้นักเรียนก็สามารถทำแบบทดสอบก่อนเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ในที่นี้นะครับ นี่ก็คือเป็นการเสริมสร้างให้บุคลากรให้คุณครูของโรงเรียนไตรรัตน์วิทยาคม ได้มีทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ ในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือบทเรียนออนไลน์นะครับ ที่คุณครูได้สร้างขึ้นนะครับ เพื่อให้ลูกๆนักเรียนได้เรียนรู้นะครับ ทุกที่ทุกเวลานะครับ อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ anywhere anytime ขอขอบคุณครับ